สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมบารมีองค์พ่อจตุคามรามเทพอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผม คิดว่าเป็นรุ่นที่ดีมากๆรุ่นหนึ่งนะครับ คือในช่วงนั้นเนี่ย สักปี 49 นะครับ ทางวัดไสล่าที่นครศรีธรรมราชนะครับ ทุ่งใหญ่นะครับ ถ้าพ่อท่านนวลเนี่ย ท่านจะสร้างอาคารต้อนรับอาคันตุกะที่มาวัดไสล่านะครับ วัดประดิษฐารามนะครับ ท่านก็เลย อยากจะระดมทุนนะครับ ทางเว็บไซต์จตุคาม ตอนนั้นน่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในช่วงนั้นนะครับ ก็เลย ได้ร่วมหาปัจจัยไปช่วยพ่อท่านนวลนะครับ ทีนี้ในการสร้างเนี่ยก็มีการรวบรวมมวลสารแบบสำคัญสำคัญในช่วงนั้นเยอะมากๆนะครับ ทั้งหินพัทธสีมาใบแรกของประเทศไทย แล้วก็มวลสารต่างๆ จากหลายๆวัดนะครับ ที่โด่งดังนะครับ เช่นวัดเขาบันไดอิฐ วัดดอนยายหอม วัดศรีสะทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เยอะแยะมากมายอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับทำเป็นหนังสือโบชัวออกมาสวยงามนะครับ คือมีประวัติครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีอย่างจินดามณีของอาจารย์เจือตอนนั้นนะครับ ปี 49 ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านก็ให้มาแบบหลายกิโลมากนะครับ แล้วก็นำมากดเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ทั้งเม็ดกระดุม ทั้ง เป็นองค์จตุคามนะครับ โดยใช้เป็นแบบจินดามณีล้วนๆเลยนะครับ ทั้งองค์เลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยหอมมากๆนะครับ เป็นสูตรของวัดกลางบางแก้วเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มดูวัตถุมงคลสัก 2-3 ชิ้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ของให้เพื่อนๆดู หนังสือสักนิดดีกว่านะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ จะได้ ศึกษาความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ อยากจะเก็บบันทึกไว้เพื่อ เวลาเพื่อนๆเจอรุ่นนี้จะได้มีข้อมูลพื้นฐานนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เนี่ยครับพ่อท่านนวลนะครับ ตอนนั้นนะครับ ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็การเก็บมวลสารต่างๆนะครับ ถ้ำพระฉายนะครับ ที่วัดถ้ำเขางูนะครับ เนี่ยนะฮะ ได้ผงปูนโบสถ์เก่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ที่วัดศรีสะทองนะครับ ก็ได้มานะครับ เป็นต้นตำรับของพระราหูอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะวัดดอนยายหอมนะครับ ก็ได้มานะครับ นี่ของหลวงปู่เจือนะครับ ที่ให้ ผงจินดามณีมาเยอะนะครับ หลายกิโลนะครับผมแล้วก็ท่านก็เสกตะกรุดที่ฝังอยู่ด้านหลังองค์ จตุคามให้ด้วยนะครับ นี่นะวัดไผ่ล้อมก็มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ทำพิธีอยู่หลายมากนะครับมวลสารก็เก็บอยู่นานมากนะครับเกจิก็ เนี่ยนะครับเยอะแยะนะครับ ถือว่าแบบในยุคนั้นเนี่ย พิธีดีมากๆนะครับ แล้วก็รายได้ก็เอาไปบริจาคให้กับทางวัดไสล่านะครับ ทำลายบล็อกทำลายอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ มีตัวเลขทุกองค์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูสัก 2-3 องค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะลองนำเสนอพวกเม็ดกระดุมต่างๆนะครับ กับตัวเนื้อจินดามณีของอาจารย์เจือนะครับเนี่ยนะฮะ จะได้เห็นภาพแล้วก็เอาเป็น อะไรดีหนอ นี่ดีกว่านะครับเนื้อนวะแก่ทองพวกนี้นะครับ ที่สร้างแค่999อีกสัก2เหรียญนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ เริ่มจาก ของท่านอาจารย์เจือก่อนละกันนะครับ ที่ เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวขอย่อลงไปนะครับ แป๊บนึงนะครับเพื่อน โอเค ครับ คือเนื้อจินดามณีเนี่ยท่านอาจารย์เจือให้มาเยอะมากนะครับตอนนั้น ที่สำคัญเนี่ยคือ เนี่ย ก็ได้เป็นองค์พ่อมานะครับ มาดูองค์ใหญ่ก่อนนะครับ นี่เป็นจินดามณีล้วนๆนะครับหอมมากๆนะครับสูตรวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ ทุกองค์ก็จะมีเลขนะครับ มีโค้ดมีเลขชัดเจนนะครับเก็บสะสมง่ายนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับ เนื้อผงยาจินดามณีครับ นี่นะครับ แล้วก็ อาจจะเคยเห็นนะครับเนี่ยฮะเม็ดยาจินดามณีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมก็เก็บไว้บ้างนะครับมีอยู่นิดหน่อยนะครับที่ไม่ได้เป็นองค์จตุคามนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บไว้แค่ตัวยานี้ก็ เป็นมงคลแล้วนะครับลองมาทำวัตถุมงคลยิ่งเป็นมงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อันที่มาสร้างเป็นเม็ดกระดุมนะครับเพื่อน เม็ดกระดุมเนี่ยก็จะมี2เนื้อที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือเนื้อจินดามณีนะครับ ของท่านอาจารย์เจือนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหินพัทธสีมา ที่อายุเป็นพันปีของแผ่นดินสุวรรณภูมิที่อยู่ที่วัดถ้ำเขางูราชบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นพัทธสีมาล้วนๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสัก กล่องหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นเม็ดกระดุมไซส์เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากเป็นรูปองค์พ่อนะครับ ก็ประมาณ2เซนนิดๆนะครับ 2.2 อะไรเงี้ยนะฮะ คือ หลังจากปั๊มแล้วเนี่ย ตอนนั้นท่านอาจารย์เจอก็แยกเสกตัวตะกรุดด้านหลังให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งแบบความเป็นหินพัทธสีมา ที่สวยงามนะครับ นี่ครั้งแรกจากกล่องมา15-16 ปีแล้วนะครับ ผมไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นเนื้อหินพัทธสีมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับตะกรุดที่ท่านอาจารย์เจือเสกให้นะครับ จะฝังอยู่ด้านหลังของทุกองค์นะครับ แล้วก็ด้านขอบนี่ก็จะ ยิงเลขยิงโค้ดนะครับ นี่นะฮะ นี่เกือบ 15-16 ปีแล้วที่ผมไม่ได้แกะนะครับ เลขสวยเหมือนกันนะองค์นี้212นะครับ แขวนใช้ดีนะครับ มีเป็นตะกรุดทองคำด้วยนะครับ แต่ตะกรุดเงินจะสร้างเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวดูเนื้อชัดๆนะครับเพื่อน โอเค นี่นะครับ นี่นะฮะตะกรุด ยันพุทธซ้อนนะฮะของอาจารย์เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ ทุกองค์จะมีเลขหมดนะฮะมีโค้ดมีเลขนะครับ จะ จำง่ายนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดู อันที่เป็น เนื้อ วัดกลางบางแก้วที่เป็นโอ้โหนี่ขึ้นฝ้าเต็มหมดแล้วนะครับ เกือบ16 ปีไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับ อาจจะเห็นเบอร์ไปหน่อยนะครับ พิมพ์เดียวกันกับ องค์ที่เป็นเนื้อหินพัทธสีมานะครับเพื่อนๆ ปึ๊บโอ้โห ฝ้าเต็มเลยนะครับ16 ปีไม่ได้แกะเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นจินดามณีแบบนี้นะครับเม็ดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อน แต่เอามากดเป็นองค์พระนะครับเป็นเม็ดกระดุมเล็กๆนะครับ หน้าแขวนนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ฝ้าขึ้นเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเนื้อโอ้โหฝ้าขึ้นหมดแล้วนะครับ ไม่ได้เปิดกล่องมาเลยนะครับ10 กว่าปี เพิ่งมาแกะวันนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าท่านอาจารย์จะ เนี่ยนะครับตะกรุดนะครับยังเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ยังพอเห็นเนื้ออยู่นะครับด้านข้างนะครับ เนี่ยนะครับ ไปดูซิมีหมายเลขไหมนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับโดนปกคลุมไปด้วย เส้นใยนะครับ ฝ้าขึ้นเยอะมากนะครับ เนี่ยนะครับผงยาล้วนๆเลยครับ จินดามณีวัดกลางบางแก้วนะครับดังที่สุดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคงทราบดีนะครับ โอ้โห ถ้าเนื้อที่ไม่ขึ้นก็จะประมาณองค์ใหญ่เดี๋ยวผมเอาองค์ใหญ่มาเทียบให้ดูดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเนื้อจินดามณีที่ ทั้งล้วนๆเหมือนกันเป็นหน้ากากเงินนะครับแต่อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู วัตถุมงคลสุดท้ายนะครับที่ผมชอบนะครับ เป็นเหรียญนวะแก่ทองคำนะครับในตอนสร้างเนี่ยผสมทองคำไว้เยอะมากนะครับ พิมพ์เป็นองค์พ่อกับปิดตาพังพะกาฬนะครับ เนื้อจะออกพิงโกหรือบางองค์ก็แบบ เนี่ยนะฮะ ก็จะแบบ เป็นสีทองเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูจาก องค์พ่อก่อนละกันนะครับจะเป็นเหรียญ 3.2 เซนนะครับเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมแกะทองคำมากๆนะครับนวะ ดูเลยครับเหลืองเลยครับ เป็นราหูล้อมองค์พ่อนะครับด้านหลังก็จะเป็น วัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ โอ้โหสีทองเหลืองเลยนะครับ แกะทองจริงครับพอดีเหรียญนี้มีเพื่อนแบ่งไปแล้วก็เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพอไม่มีถ่ายแล้วจะหาถ่ายยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบนี่ยิ่งง่ายเลยครับรุ่นนี้เนี่ย จะตีโค้ดแบบว่าเขียนว่ารุ่นจอมจักรพรรดิมหาบารมีนะครับแล้วก็ มีโค้ดแล้วก็มีเลขนะครับ เนี่ยนะครับ เลข402ครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ก็มีโค้ดนะครับแล้วก็เขียนรุ่นนะครับ นี่นะครับโหเนื้อสวยมากๆครับองค์นี้ เป็นสีทองเลยครับ เดี๋ยวมาดูองค์ปิดตาบ้างนะครับ เป็นปิดตาพังพะกาฬอันนี้ออกเป็นพิงโกชมพูชมพูนะครับ คือนวะเนี่ยแก่อะไรเขาจะมีวรรณะออกไปทางสีนั้นนะครับ นี่นะฮะ เป็นปิดตาพังพะกาฬนะครับ คือสององค์นี้พิมพ์จะ เนี่ยนะฮะใกล้เคียงกันนะครับแต่ด้านหน้าก็จะเป็นปิดตา กับเป็นองค์พ่อนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเหรียญก็จะมีหมายเลขหมดนะครับสร้างแค่999เหรียญนะครับเนี่ยนะจอมจักรพรรดิ เนี่ยนะ จอมจักรพรรดิ มหาบารมีนะครับอยู่ตรงขอบนะครับ ก็เป็นโค้ดนะครับ ก็เป็นเลขนะครับอันนี้เลขสวยนะครับ434นะครับ เนี่ยนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นองค์ปิดตาพังพะกาฬแล้วก็มีพญานาคอยู่ด้านบนศีรษะนะครับ มีราหูล้อมนะครับ แล้วก็มี ด้านหลังเป็นเนี่ยนะฮะ12นักษัตริย์นะครับก็ เจดีย์พระบรมธาตุนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูคู่กันนะครับ โอ้โหสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหด้านนี้เห็นไหมครับทองเลยนะครับเพื่อนๆแกะทองจริงครับเหรียญนี้ สวยสุดๆไปเลยครับ นี่ก็ออกพิงโกไปเลยครับ โอเคครับวันนี้10กว่านาทีละ เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้เห็น วัตถุมงคลเยอะๆเลยนะครับของรุ่นจอมจักรพรรดิมหาบารมีนะครับเพื่อนๆ พ่อท่านนวลวัดไสหร้าแล้วก็อาจารย์เจือวัดกลางบางแก้วแล้วก็อีกหลายเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ น่าหาใช้ในช่วงนี้นะครับ พระราหู แล้วก็องค์พ่อนะครับ ขอได้ไหว้รับอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ทราบอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ